สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับพี่น้อง เป็นการนะครับแนะนำนะครับวันนี้ แนะนำภาคปฏิบัติเนาะนะครับก็หันกับคือแนะนำ ในเรื่องของการดูแลรักษารถเบื้องต้นนะครับ เสียงลมอยากจะ หลายในเรื่องพี่น้องจังหน่อยนะครับพอดีอยู่ทงอยู่ทานะครับอยู่ไฮหน้า นี่ครับพี่น้องทาง อำเภอเขมราฐครับลมเย็นดีขนาดครับลมว่อยๆครับผม โอ้ย นะครับทางอำเภอเขมราฐเนี่ยลมดีขนาดครับ บรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้อง แดดก็จริงนะแต่ว่าบ่ฮ้อนนะครับแดดก็จริงแต่บ่ฮ้อนนะครับเพราะว่า บรรยากาศนี่สบายเลยนะครับเย็นลมพัดโอ้สุดยอดนี่เปจักใบเบิ่งเด้เนาะนะครับ ผูกเปไปแล้ว <laughs> อ่ะครับลองมึงแล้วพี่น้อง เริ่มต้นครับ อันนี้ก็จะตั้ง ขี้เมาครับ ฟางหนาๆครับพี่น้องฟางหนาๆฟางบ่ได้อัดเลยนะครับโอ้ ดินสีแข็งๆแน่จักหน่อยครับ ดินสีแข็งๆแน่จักหน่อย นี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เปลืองหนาแห้ง นะครับฟางอย่างหนาเลยนะครับผม มีข้องแรกครับ ข้องแรก เป็นแนวนี้ครับ ข้องแรกกันเจอฟางหนาๆเนี่ยก็คือว่าแล้วเนาะ นะครับ ตรงแล้วเพิ่นว่า อ่ะ ครับลองเบิ้งนะครับ เทคนิคการไถตรงหรือบ่ตรงนี่อยู่ที่การตั้งคัดถ่ายเด้อพี่น้อง ตั้งขี้เมานะครับแล้วแต่สูตรแล้วแต่เทคนิคนะครับทิดบาทกะจักสิว่าเฮ็ดจังได๋ ว่าสิเฮ็ดรีวิวกะ คือแล้วแต่สูตรของแล้วของแต่ละท่านเนาะนะครับแล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านเป็นเทคนิคของทิดบาทจนุบลก็ หลักการเร่ง <laughs> นะครับ ฟังหลายจังหน่อยครับตัวนี้ โอ้ย ฟังหนาแห้ง ฟังหนาแห้ง นะครับขี้เมาตรงอยู่แต่ว่าฟังหนา ตรงบ่ล่ะ ฟังอย่างหนาคักเลยครับ รอบ้านไทยดีอยู่ นะครับพูนะ พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งรถนำ เต็มรถไถเลยครับเต็มรถอีแตก ฟางหนาเนี่ยจังหน่อยครับ พี่ โอ้โห ฟางหนา อันนี้เป็นหน้ารอบ้านครับพี่น้อง หน้า เขตรอบ้านนะครับ นะครับ อันนี้คือแนะนำว่าไถแบบนี้ลักษณะจังซี่นะครับผม แต่ว่าจะไถนี่ เขาหรือบ่เขานั้น ฟางมันหนาเนาะ เอาครับบัดนี้ ขาสิลองแล้วเด้อบาดนี้ เราว่ารถไถนั่นจะเป็นหรือบ่เป็นอยู่ที่ใจว่าเฮาเอาหรือบ่เอาเราว่า โอ้ผมมักคำเว้าเราแฮงนะครับคันใจเฮาเอาบ่มีหยังยากเราว่า นะครับ นี่ครับ ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆแล้วว่า นี่ครับ ลองแล้วบัดนี้ หางลงประจำครับ นี่เรา ขับรถไถครั้งแรกพี่น้อง ขับรถไถครั้งแรกครับ ครับครั้งแรกนะครับเด้อครับ วันนี้ นะครับแต่ว่าโดยแรกเริ่มที่คือลูกค้ามันขับรถกระบะเป็นอยู่นะครับ ขับรถกระบะเป็นนะครับ ตอนนี้เบรกคลัตช์นะครับ บ่ยากเลยนะครับ ยังไงพ่อเป็นยังไงครับ <laughs> เจ้า ลองดันเบิ่งครับ อ้าวแน่นอนแห้งพอแล้วว่าเดี๋ยวสิไปลองหัดเบิ่งอยู่หน้าพุ่นละว่าซั่นอยู่หน้า อยู่ทงพุ่นนะครับ อันนี้หน้ารอบ้านแล้วว่าสิลองเบิ่งจักคลองสองคลองซื่อๆแล้วว่านะครับพอได้ตั้งให้ทางผมตั้งขี้เมาให้นะครับ ตั้งคันท้ายให้บัดนี้ นะครับ ว่าเดี๋ยวสิลองไปฝึกปรือฝีมืออยู่ หน้าอยู่ทงนะครับผมอยู่หน้าอีกหน้านึงเพิ่นว่าหน้านั้นฟางจะบ่หนาปานนี้แล้วว่า นะครับ นะครับ วันนี้ ในการข้ามคันนาพี่น้องคันนาสูงๆนี่เด้อนะครับ นี่ครับข้ามคันนาสูงๆ ต้องหาเหลี่ยมขึ้นดีๆเด้อพี่น้อง แนะนำว่าให้ขึ้นในมุม ครับลักษณะแบบนี้ ปรับ สูงๆเด้อพี่น้องขนาดคันนาสูงๆนี่ครับ บ่ติดท้องครับ ขนาดคันนาสูงๆบ่ติดท้องครับ ลงปึ๊บสบายสายไฟเด้อ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ จะได้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ การนะครับนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอย่างนั้นฝากนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับสำหรับผู้ที่ สนใจรถไถนะครับเดี๋ยวทิดบาเจนวนจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ในคำอธิบายเนาะนะครับด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องนะครับสำบายดีนะครับอยู่ดีมีแห้งนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยนะครับเงินทองไหลมาเทมาสู่ผู้สู่คนนะครับคลิปนี้รถไถอินดี้ทิดบาเจนบนขอกราบสวัสดีครับ